อุปสรรคในการทำธุรกิจ
มันมีหลายเรื่องปัญหาอุปสรรคฟ้องร้องเป็นมูลค่าหลักเป็นสิบล้านอ่ะ
เป็นเรื่องของความรอบคอบไหมที่แบบ
ความรอบคอบและความไม่รู้เขาก็ไม่จ่ายแล้วก็ฟ้องร้องเราเขาบอกจะฟ้องกลับไหมล่ะ
วันนี้อยากมาคุยกับพี่ปุ้ยเรื่องอุปสรรคในการทำธุรกิจของบ้านหมอละอองนะครับ
ถ้าจะให้บอกถึง ปัญหาอุปสรรคที่คิดว่าใหญ่มากๆที่เคยผ่านมาณตอนนั้นใหญ่
อืม
ตอนนี้ชิลละ
ครับ
เรื่องนั้นกลายเป็นบทเรียนที่ดีและ ช่วงนั้นคือพี่เปิด ทำธุรกิจบ้านหมอละอองเนี่ยด้วยการเปิดรูปแบบบริษัท แล้วเราก็ ร่วมงานกับผู้จัดจำหน่าย เพราะเราต้องหาช่องทางขาย
อืม
ธุรกิจหลักคือทำยาขายเนาะ
อืม
ก็ต้องหาช่องทางจำหน่าย เราเราได้ร่วมงาน จอยเวนเจอร์ กับ ผู้จัดจำหน่ายรายหนึ่ง ด้วยความที่เราเป็น หน้าใหม่ในวงการธุรกิจ
ครับ
ด้อยประสบการณ์
อืม
แล้วเราก็ทำงานร่วมกับเขามีการเซ็นสัญญาซื้อขายว่าสินค้าเหล่านี้ต้องจำหน่ายช่องทางนี้เท่านั้นเราก็เซ็นก็อ่านนะไม่ใช่แบบซื่อขนาดไม่อ่านก็อ่าน
อ่า
อ่านแล้วก็เซ็นไปว่าโอเคเราจะนำสินค้าชุดนี้ขายผ่านช่องทางนี้เท่านั้นไม่ไปจำหน่ายกับช่องทางอื่น แล้วจนวันหนึ่งการค้าขายก็ดำเนินไปด้วยดีมาสักระยะเป็นปี แล้วด้วยความที่คู่ค้าของเรารายนี้ไม่รู้เขาก็ประสบปัญหาอะไรเขาก็ไม่จ่าย ไม่จ่ายเงินค่าสินค้าที่สมควรจะต้องจ่ายเราตามกำหนด แล้วนะวันนั้นบ้านหมอละอองไม่ใช่บริษัทใหญ่โตมีเงินถุงเงินถังมีเงินในบัญชีเยอะแยะมากมายเวลาลูกค้าไม่จ่ายเงินเรา สัก สองสามเดือน สามสี่เดือนหลัก สามสี่แสน สี่ห้าแสนเราก็เป๋แล้ว
อืม
เราก็แบบไปต่อลำบาก ซึ่งเราก็ต้องหาทางรอด
ครับ
ให้กับ ธุรกิจเราทีมงานเราปากท้องที่
อืม
รอการ ขายของรอรายได้อยู่ เราก็อย่างที่บอกด้วยความว่าอ่อนด้อยประสบการณ์ในด้านนี้เราก็ เอาสินค้า ที่เรามี
อืม
ไปหาช่องทางใหม่ในการจำหน่ายโดยลืมไปเลยว่าเราเซ็นสัญญาไว้แบบนี้แบบนี้ห้ามไปขายตรงนู้นตรงนี้
อืม
ทั้งๆที่ถ้าพูดตรงเราโดนโกงด้วยซ้ำ
อืมอืม
ว่าเขาไม่จ่ายตังเรา
ครับ
แต่เราก็ไม่เคยไป มีท่าทีว่าเราจะฟ้องร้องหรืออะไรไม่มีเพราะเราก็คิดว่าเขาก็คงมีความจำเป็นของเขาแต่อยากได้ได้เงินไหมก็อยากได้
อืม
จนเราก็ไปหาช่องทางพยายามเอาสินค้าของเราไปขายที่อื่นจะไปเข้าร้านนู้นร้านนี้ พอเขาเห็นเขาก็ ไม่ไม่พอใจอย่างมากแล้วก็ฟ้องร้องเรา
อืม
ฟ้องร้องเป็นมูลค่าหลักเป็นสิบล้านอ่ะ แล้วนะวันนั้นในวันที่บริษัทเล็กๆโดนฟ้องสิบล้านก็ตาเหลือกแล้วอ่ะตอนนั้นตกใจก็ต้องตั้งทนายสู้กันไป
อืม อืม
สุดท้าย ก็ตัดสินออกมาในรูปแบบที่เราก็ถือว่าก็ยุติธรรมกับเรา
อ่า
แล้วก็ ยุติธรรมกับเขาไหมเราไม่รู้เพราะเขาโกงเรา
อ่าใช่
ไม่อยากจะพูดคำว่ายุติธรรมกับเขาหรือเปล่าอันนั้นแล้วแต่จะมุมมอง
อืม
เราก็ผ่านมันมาได้
อืม
แล้วเราก็ตั้งหน้าตั้งตาเรียนรู้จากเรื่องนั้นหนึ่งเรื่อง
อืม
มันมีหลายเรื่องปัญหาอุปสรรค เรื่องนั้นก็เป็นบทเรียนอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เราทำงานณปัจจุบันระมัดระวังมากขึ้น
อืม
รอบคอบมากขึ้นทุก เอกสารสัญญาต่างๆตรวจดูอย่างดีมีฝ่ายกฎหมายของบริษัท
อืม
ทีมทนายที่ช่วยดูแล
เป็นเรื่องของความรอบคอบไหมที่แบบ
ความรอบคอบและความไม่รู้ความ
ความไม่รู้เออ
ลืมเลือนไว้ในวันที่เราเจอปัญหาว่าเราไม่มีเงินจะรันต่อเราต้องหาที่ขายของให้ได้
เออ เออเออ
ก็ลืมสิ่งเหล่านั้นไปหมดไม่ได้เอามาอ่านด้วยซ้ำ
ใช่ อืมแต่ว่าตอนนั้นก็กลับมาตั้งตัวได้ไหมฮะ
ตั้งแต่ได้ดิ
ใช้เวลานานไหมกว่าจะกลับมาตั้งตัว
ไม่นาน
อืม
ไม่นานแล้วพี่ก็บอกกับทนายพี่ว่า เขาบอกจะฟ้องกลับไหมล่ะเอาหนี้ที่เขาติดเราคืนมาให้หมดพี่บอกไม่เอา
อืม เดี๋ยวเสียเวลานะ
เสียเวลาพี่ไม่ได้ทำธุรกิจเพื่อจะไปทะเลาะกับใครพี่จะเอาเวลานั้นนี่แหละมาตั้งหลัก
เออ อืม
มาลุกขึ้นยืนใหม่ พี่ไม่อยากจะทะเลาะกับใครในเรื่องที่แบบเสียเวลาเวลาเสียเครียดต้องไปมุ่งมั่นหาหลักฐานมาสู้เพื่ออะไร
อืม อืม อืม
ไม่ได้เปิดบริษัทมาเพื่ออยากจะมาขึ้นศาล
อืมโอ้นี่
อ่ะแต่ถ้าเคสที่ต้องขึ้นต้องสู้อ่ะมันก็ต้องสู้แต่บางเรื่องก็ปล่อยผ่าน
อืม โอ้นี่ดีมากเลยนะเพราะว่าทำธุรกิจนี่ล้มแล้วต้องต้องลุกให้เร็วเนาะ
ล้มเราต้องลุกนะ
เออต้องลุกให้เร็ว
ไม่ลุกก็นอนอยู่งั้นนะ
เออใช่
จะบอกว่าเรื่องของปัญหาอุปสรรคอ่ะ มันคือบทเรียนแห่งการเติบโตนะ
อืม
เราจะเรียนรู้จากอุปสรรคนั้นๆแล้วนำเอาปัญหาอุปสรรคนั้นมาเป็นบทเรียน และทำอนาคตต่อไปให้มันดีขึ้น
อืม